สวัสดีนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องขาในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่ทุกท่านอาจจะ เก็บไว้แล้วนะคะ หรือว่า เอ็นบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะมีคนเก็บเหรียญนี้ไว้เยอะแยะไปเสียหมด แต่ไม่ทราบว่าเก็บอยู่จนถึงปัจจุบันหรือไม่นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะคะ ซึ่งสมัยก่อนก็จับจ่ายจ่ายสอยกันในท้องตลาดเป็นปกตินะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ รัฐบาลไทย ห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยนะคะ มาเลเรียนนี้นะคะ จัดว่าสองพันห้าร้อยนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าประปักของพ่อหลวงรอเก้านะคะ รัฐบาลไทย แต่เขาเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ไม่มีคำว่ารัฐบาลไทยนะคะ ก็สวยงามนะคะเหรียญนี้ ดูสีสันก็สวยงาม ตึงไม่ใช่สีทอง เหมือนกับ อ่าสร้อยทอง แต่ว่าก็เป็นสีที่มีมนต์ขลังนะคะ สวยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะมีเก็บกันแล้วนะคะ ตราด้านหลังนี้ก็เป็นตราแผ่นดินนะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงรู้จักกันแล้วนะคะ ว่าตราแผ่นดินเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญนี้นะคะ ก็บอกว่าถ้าปกติคือไม่มีอะไรที่แตกต่างหรือว่าแปลกๆ ก็ก้อยตันเก็บนะคะ เพราะถือว่า อ้าอยากแล้วนะคะ ตอนนี้ยกเว้นว่านักสะสมที่มีอยู่แล้วมากๆ หรือว่ามีมานานแล้ว ถึงจะมีเก็บนะคะ แต่สำหรับคนที่มาเริ่มเก็บใหม่ โดยจะไม่ไปข้อใครหรือว่าไม่ไปแลกเปลี่ยน เรียนรู้แลกเรียนกับใครก็หายากเลยนะคะ ในท้องตลาดที่เราจะเจอสักเหรียญไม่มีแล้วนั่นนะคะ พอเหรียญห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์รุ่นใหม่ที่ผลิตมาไม่ใหญ่แบบนี้นะคะ เล็กกว่านี้เยอะแยะไปเลยนะคะ บางที่เราได้มาจากเซเว่นจากท้องตลาดเราก็เอามาโยน ในกระป๋องใน กระเป๋าเบียร์นะคะ โดยไม่สนใจนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครมีก็นำไปแลกที่เซเว่นได้เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยเก็บนะคะ แล้วท่านจะมีความสุขกับการเก็บเหรียญนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมาพูดคุยเพียงแต่บอกว่าถ้าเหรียญนี้ เกิดมีอะไรที่แปลกๆนะคะท่านก็จะได้ราคา แน่นอนนะคะ